อันนี้คือต้นใบยี่นะคะ ต้นใบยี่ที่เขาไปทำแชมพู เดี๋ยวเรามี มีทุนก่อน <laughs> จะทำแชมพูใบยี่ ต้นนี้หวงนะคะต้นเนี้ย ใครห้ามมาตัดของฉันเด็ดขาดนะเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นใบยี่นะคะหรือหรือภาคกลางเขาเรียกบางคนเขาเรียกต้นหมี่เหม็นนะต้นหมี่เหม็นแต่ใบมันหอมนะเนี่ย หอมเอาไปทำแชมพูมันจะเป็นเมือกค่ะใบนี้มันจะมีคุณสมบัติคือเป็นเมือก เอาไปขยี้ขยี้กับน้ำและสระผม ทำแชมพูสระผมคนโบราณเขาจะใช้สระผมเนาะ สระผมมันจะเป็นเหมือนเหมือนครีมนวดอ่ะเหมือนครีมนวดอ่ะเป็นเมือกแล้วก็เป็นฟองเหมือนครีมนวดอ่ะใช้สระผม ผมจะนุ่มสลวยแล้วก็หอมค่ะ อ๋อ สรรพคุณเยอะแยะเนาะเราเคยค้นดูแล้วสรรพคุณเยอะแยะมากมาย ต้นหมี่ ต้นหมี่หรือบ้านเราเรียกต้นใบยี่ ใบบักยี่ค่ะเอิญใบบักยี่นี่ อันนี้ลูกเขาลูกเป็นลูกแล้วเป็นดอกแล้ว ใบมน นี่ค่ะลักษณะใบ ข้างหลังจะเป็นขาวๆขนๆขนๆขาวๆสักหน่อยหอมขยี้ขยี้อย่างเงี้ยแล้วหอม อืมหอมมาก